เอ่อน้ำหอมนะคะ เป็นผู้จัด Be My Baby Series เรื่องนี้ค่ะ
ครับ
ครับกล้านะครับ เป็นผู้กำกับครับ
เออ
สวัสดีค่ะ ฟ้าใสปิญญาดานะคะ รับบทเป็นพิริยาค่ะ หรือว่าเฟิร์สค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ รับบทเป็นกิฟพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะหลิงหลิงมาริกาค่ะ รับบทเป็นเจ้าขาค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อมิวนะคะ รับบทเป็นพระพายค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อไปอิสรีจารุพันธ์โกมลรับบทเป็นคุณสีค่ะ
สวัสดีค่ะ ปุยฝ้ายนายประภาประเสริฐศรีรับบทเป็นเจ้าเจค่ะ สวัสดีค่ะโฟกสุธิมานะคะ รับบทเป็นวินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมสินสุวิชานะคะ รับบทเป็นตะวันค่ะ
อ่ะพี่หอมครับกับการ fitting วันนี้ครับ Be My Baby สกิดรักท่านประธานครับเป็นไงบ้างครับ
วันนี้ก็ดีมากเลยค่ะ คือเหนือความคาดหมายต้องบอกเลยว่า ทั้งน้องๆก็เต็มที่มาก ทีมงานเราทุกคนก็เต็มที่มาก เพราะแบบเราตั้งใจจะทำมันออกมาให้แบบดีที่สุดแล้วมันก็ทำได้จริงๆ
การคัดเลือกน้องๆแต่ละคนเพื่อให้เข้ากับซีรีส์เรื่องนี้ต้องคัดเลือกยังไงครับถึงจะถึงได้น้องๆกลุ่มนี้มาครับ
โอ้จะบอกว่ายากมากเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะมีน้องๆเข้ามา casting กับเราเยอะมาก ประมาณเกือบพันคนนะคะ ทีเนี้ยเราก็คัดเลือกเข้ามาเหลือประมาณ สามสิบห้า คน แต่ สามสิบห้า คนที่เราคัดเข้ามาก็ยังยาก เนื่องจากว่าน้องๆทุกคนน่ารักมาก เราเลยมีการแบบคัดกรองเอาน้องมาเข้าซีนมาคู่กันมาลองเล่นในหลายๆบทบาทนะคะ กว่าจะได้ออกมาเป็น แปด คนก็ผ่านการคุยในเรื่องของเงื่อนไขของแต่ละคนที่เข้ามาด้วย ซึ่งตอนเนี้ยที่ออกมาตรงเนี้ยค่ะก็คือแบบ final สุดๆแล้ว
เรียกว่าตรงใจตามที่เราแบบต้องการเลยไหมครับพี่หอม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอออ่ะพี่ก้าครับของเรายังไงบ้างครับในฐานะแบบผู้กำกับครับ
ก็เลือกก็ก็พยายามคัดเลือกแบบสุดๆ เป็นแบบผู้หญิง เรื่องแรกของกล้า แล้วก็แบบโค้ชเรื่องแรกแล้วก็เป็นผู้กำกับเรื่องแรกในรูปแบบผู้หญิงก็ก็พยายามศึกษาจริงๆ เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องนี้ ยากจริงๆ มันมีอันหนึ่งที่กล้าพูดอยู่ในคลิปของ Be My Baby ว่ากลับบ้านแล้วนะ ไม่เลือกละ เพราะมันมา สามสิบห้า คนคัดออกได้ประมาณคัดออกรอบแรกได้ประมาณ สองสาม คน แล้วก็เหลืออีก สามสิบ กว่าคน ที่ต้องให้เหลือ แปด คน สุดใจ
สำหรับพล็อตเรื่องมันจะเป็นประมาณไหนที่พี่ก้าแบบพอจะพูดได้อะไรอย่างเงี้ยครับแบบ
คือพล็อตเรื่องก็จะเป็นแบบเอ่อคุณสี่กับเจ้าเจ เจ้าเจก็คือจะอายุน้อยกว่า คุณสี่คุณสี่ก็จะทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นพล็อตเรื่องที่เป็นเหมือนมาทำงานร่วมกันมาฝึกงาน จนก็เกิดความรักขึ้น แต่ว่าก็จะใส่เรื่องเกี่ยวกับเอ่ออาชีพลงไปด้วย ให้มันมีเส้นเรื่องที่ smooth ขึ้น แล้วก็มีข้อคิดในหลาย ๆ แบบมากขึ้นครับ
ความแบบจิ้นฟินหลายคนอาจจะแบบคาดหวังมันมันเป็นแบบซีรีส์แบบเออแนวชายชายหรือซีรีส์วายที่เราเห็นกันไหมมันจะมีอะไรแปลกใหม่หรือแตกต่างไหมครับ
คือตอนนี้พอก้าทำซีรีส์วายมาเยอะมากซีรีส์วายที่เป็นผู้ชายชายมาเยอะมาก
อืม
คราวนี้เราต้องมาศึกษาว่าโอเค นั้นผู้หญิงกับผู้หญิงอ่ะจะแตกต่างกับผู้ชายกับผู้ชายยังไง ในเรื่องของความรักก็ว่าไม่แตกต่าง แต่ในเรื่องของการที่แบบเอ่อเข้าหากัน ความเป็นผู้หญิงก็จะมีความโรแมนติกมากกว่า มีความละเอียดมากกว่า อย่างเงี้ยก็ต้องศึกษาและทำการบ้านเพิ่มตอนนี้ก็ยังคงต้องทำการบ้านเพิ่มอีกอีกเยอะเหมือนกัน ตื่นเต้นมากที่จะทำหญิงหญิง
ครับคิดว่าสิ่งไหนที่เราจะใส่ให้มันเออ touch แบบคนดูหรือแบบพวกแบบติ่งอะไรที่ชอบจะเข้ามาแบบชื่นชอบชื่นชมสำหรับซีรีส์เรื่องนี้บ้างครับ
ก็คงจะใส่เรื่องการแสดงแหละเพราะว่าก้าก็เป็นครูสอนการแสดงแล้วก็รู้สึกว่าจะใส่เรื่องการแสดงอย่างเต็มที่ให้กับซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็มีความโรแมนติกที่มีอารมณ์ มีความน่ารัก มีหลาย ๆ รูปแบบ เพราะว่าแต่ละคู่ก็จะมี character ที่แตกต่างกันไป ก็ก็จะจากการเรื่องความโรแมนติก เสิร์ฟให้ทุกคนแบบน่ารักน่ารักในหลาย ๆ character หลาย ๆ อารมณ์
อ่ามามาที่น้องๆบ้างครับของเราเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ
ก็ตื่นเต้นค่ะ
character
off character ใช่ไหมคะ
เออ
ก็เป็นบทบาทที่ท้าทายสำหรับฟ้านะคะ เพราะว่า character ก็คือมีความสุขุมนุ่มแล้วก็มีความโตเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความท้าทายทางเรื่องการแสดงค่ะยังไงก็ฝากติดตาม
เอออ่ะคุณน้องครับของเรายังไงบทบาทครับ
ค่ะบทบาทนะคะพี่พิมพ์นะคะก็จะเป็นคนเงียบๆขี้อายค่อนข้างจะเป็นคนสุภาพพูดเพราะค่ะแต่คิดว่า character นี้ค่อนข้างเหมือนเหมือนตัวเองค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนค่อนข้างจะขี้อาย
ตรงเหมือน เรียกว่ามันต้องปรับอะไรเยอะ
เพราะ ค่ะใช่แต่ก็ต้องฝึกเยอะๆแล้วก็ต้องฝากพี่กาให้สอนอบรมหนูแต่ว่ามั่นใจค่ะว่าทำเต็มที่แน่นอนค่ะ
โอเค
เอออ่ะคุณน้องครับของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ บทหมิงนะคะก็เป็นบทเจ้าขานะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่ขี้เล่นซุกซนก็คิดว่าตรงกับ character อยู่
เออ
เออ
ค่ะ
อ่ะคุณน้องครับของเราครับ
ส่วนพระพายนะคะเป็นคนที่นิ่งๆ ก็คือไม่ค่อยยิ้มเป็นก็คือจะพระพายกับเจ้าขาจะเป็นแฟนเก่ากัน แต่ว่าพระพายต้องการที่จะกลับมาคบกันอีกรอบหนึ่งก็เลยตามง้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เล่นตัว
เออ
ใช่
คล้ายๆกัน
ต้องสวย
ของเรา คล้ายๆกันเนาะ
เล่นตัวนิดนึง
เอออ่ะฝั่งโน้นครับของคุณน้องเป็นยังไงบ้างครับ
คุณสี่ก็จะเป็นคนเหมือนแข็งนอกอ่อนในค่ะ แล้วก็มีความปากแข็ง ซึ่งก็แอบคล้ายกับ character ตัวเองนิดนึงที่เป็นคนที่แบบการการแสดงออกมากกว่าคำพูด แต่เราก็เหมือนเราก็เป็นแฟนคลับนิยายด้วยค่ะ ก็เลยแบบทำการบ้านอ่านสองรอบเลยก็ต้องฝากพี่ก้าด้วยเหมือนกันค่ะ
ฝากเก่งมาก
ต่อไปครับคุณน้อง
ค่ะ ส่วนเจ้าเจนะคะ character จะเป็นเด็กเจ้าเล่ห์แล้วก็ขี้กวนตามจีบคุณสิแล้วก็เนี่ยคุณสีเป็นรักแรกด้วย จะเป็นยังไงต้องตามเข้าไปดูในซีรีส์นะคะ
ครับต่อไปครับ
ของโฟกนะคะก็จะได้รับบทเป็นวินนี่ วินนี่ก็จะค่อนข้างที่จะหยิ่งแบบน่าจะดูหยิ่งหยิ่งคนจะไม่ค่อยกล้าเข้าหา แล้วก็แบบเหมือนไม่ค่อยมีเพื่อนเลยก็เลยมีคุณวินเทอร์ไว้คอย กอดไว้คอยเป็นเพื่อนค่ะ
อ่ะน้องน้องครับ
ค่ะออมนะคะก็รับบทเป็นตะวันค่ะก็พื้นฐานเขาก็จะเป็นคนสดใสอบอุ่นอันนี้หนูคิดว่าก็ทุกคนน่ะมีในตัวอยู่แล้วค่ะแต่ว่าอันหนึงอ่ะที่แบบไม่เหมือนแล้วเหมือนแบบในเส้นเรื่องเลยก็คือแบบเขาแอบรักเพื่อนแต่ออมอะเป็นคนแอบรักใครไม่ค่อยเป็นชอบแบบตะโกนแบบถ้าแอบรักใครก็คือฉันชอบเธออะไรเงี้ยมันก็อาจจะแบบมีเรื่องเนี้ยค่ะที่แบบต้องเก็บความลับต้องแบบว่าเออแอบรักเพื่อนอะไรอย่างงี้นิดนึง
อ่ะพี่อ๋องพอมารวมตัวแบบสาวๆรวมตัวกันเยอะอย่างนี้ยังไงครับมันมีความแบบเออมุ้งมิ้งหรือมีความแบบอะไรน่ารักในกองอะไรอย่างนี้ไหมที่จะเริ่มถ่ายทำกันครับ
ก็ ก็จริงๆก็มีความน่ารักในกองมากเลยนะคะเพราะว่าแต่ว่านี่ก็คือครั้งแรกที่ได้มาทำงานหนึ่งคือได้มาเป็นผู้จัดตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้มาทำงานร่วมกับน้องๆอย่างนี้ด้วยแต่น้องๆทุกคนมีความน่ารักมีความแบบแนะนำกันคนไหนที่แบบเคยอยู่มีประสบการณ์ในวงการก็แนะนำน้องๆดีก็เด็กๆทุกคนน่ารักทุกคนค่ะไม่ดื้อเลย
เออ อ่ะพี่ก้าเดี๋ยวจะเริ่มถ่ายแบบตัวอย่างแล้วหรืออะไรแล้ว
เอ่
แผนไว้ช่วงไหนอะไรยังไงครับ
อ ก็จะเริ่มตอนนี้ fitting แล้วเนาะจริงๆมันเป็นการถ่ายโปสเตอร์บวกกับ fitting แหละแต่มัน fitting รอบนี้เป็น fitting เพื่อถ่าย pilot ซึ่งจะมีการถ่าย pilot วันที่สิบหกนี้สิบหกตุลาคมค่ะสิบหกตุลาคมคือก็จะมีการถ่าย pilot เกิดขึ้นก็มีการเตรียมตัวกันอย่างดีแล้วก็ด้วยก้าก็มีแบบเพื่อนๆที่กำกับกองมาก่อนนู่นนี่นั่นเขาก็ช่วยแนะนำต่างๆนานาแล้วก็มั่นใจเหมือนกันว่าจะทำออกมาได้อย่างเต็มที่เพราะว่าทุกคนก็โยนทีมมาช่วยดิฉันเพราะงั้นดิฉันก็มีความมั่นใจว่าดิฉันจะต้องได้มง
เออ
อ่ะพูดไปแล้วกลัวเลยคราวนี้
แล้วเริ่มถ่ายหรือว่า on air plan ไว้ประมาณช่วงไหนครับพี่ก้าครับ
เอ่อ on air น่าจะเป็นเมษาปีหน้าประมาณนะคะ
อืม
ประมาณเมษาปีหน้าค่ะ
ช่องทางหรือว่ามีใครแบบดิวติดต่อไปแล้วเพราะว่าเป็นซีรีส์เออแบบผู้หญิงซีรีส์วายผู้หญิงแล้วคนอาจจะสนใจอะไรเงี้ยมันมันมีไปถึงจุดนั้นแล้วไหมครับ
ก็คือตอนนี้ถ้าถามว่าเป็นกลุ่มแฟนคลับก็เริ่มมีคนสนใจติดต่อกลับมาแล้วเหมือนติดต่อแหละเขาเรียกว่าติดต่อไม่เขาก็เริ่มติดตามแม่เขาเรียกติดตามเขาก็เริ่มติดตามว่าแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีการพูดคุยพูดคุยกันผ่านทวิตเตอร์เล็กน้อยเราก็ยังไม่เปิดตัวเต็มที่วันนี้คือเปิดตัววันแรกว่าเออฉันกำกับค่ะ
อ่าติดต่อมา
เออ
อย่าว่าแรงนะคะ
อ่ะให้ฝากช่องทางหน่อยครับแบบจะเริ่มถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้ช่องทางการติดตามได้ช่องทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ติดตามได้ที่ ไอ จี Be My Baby Series นะคะแล้วก็ Twitter Be My Baby Series นะคะตอนนี้มีช่องทางการติดตามให้แล้วฝาก
แล้วก็มี
มีมี YouTube
มี YouTube ค่ะ ถ้าแบบอยากเห็นน้องๆมากกว่านี้นะคะ เราก็จะมีคอยอัปเดตกิจกรรมต่างๆของน้องลงใน YouTube นะคะ จะเป็นของทางค่ายหลักก็คือจะเป็น IS Entertainment ค่ะ
IS Entertainment ซึ่งตอนนี้มีลงคลิปหนึ่งคลิปแล้ว คือคลิป
ใช่ค่ะ ตอน casting
ตอน casting สนุกสนานมากเลยไม่เชื่อไปดูไปดูความหัวปั่นของดิฉัน
โอเคอ่ะเรตติ้งพุ่งปังโซเชียลแบบฮอตร้อนฉ่าแน่นอนเนาะสำหรับเรื่องนี้
ใช่ค่ะ ตอนนี้เรตติ้งก็คิดว่าอยู่ในจุดที่น่าพอใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามแบบเออช่วยกันปั่นนะคะทุกคน
ช่วยกันเป็น
ช่วยหนูด้วย
ให้น้องเป็นตัวแทนฝากหน่อยครับซีรีส์หนึ่งท่านครับอ่ะใครก็ได้
มา
เป็นตัวแทนฝากซีรีส์ของเราหน่อยครับ Be My Baby ครับ
ค่ะพวกเราทั้งหมดก็ขอฝากซีรีส์เรื่อง
อ่ะ
Be My Baby และพวกเราทุกคนจะตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุด
Be My Baby
ดังนั้นฝากแฟนๆติดตามด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะไม่ทำให้แฟนๆ
ฝากด้วยนะคะ
ผิดหวังแน่นอนค่ะ
ผิดหวัง
เราจะทำให้แฟนๆ
ทำให้เต็มที่
รักใน Be My Baby เหมือนที่พวกเรารักค่ะ
เย้
เย
โอเคครับขอบคุณครับ
้
insert insert ครับ